สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ เพื่อนๆที่รับชมช่อง Tair on the rock แล้วก็ติดตามช่อง Tair on the rock ปีใหม่ปีนี้นะฮะขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนคิดสมหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้อย่างที่หวังคิดเงินก็ขอให้ได้ทองนะครับคิดทองขอให้ได้เพชรนะครับและเพื่อนๆที่เป็นนักสะสมก็ขอให้ได้แผ่นที่ตัวเองตามหาอยู่นะครับขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงมีพลังที่จะต่อสู้ในปีต่อๆไปนะครับในปีที่ผ่านมานะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิดที่บ้านเราจะเลวร้ายแต่ว่าในแวดวงเมทัลบ้านเราก็ถือว่าไม่ซบเซานะครับเพราะว่ามีผลงานของวงเมทัลเนี่ยออกมามากมายหลายวงเลยนะครับมีวงอยู่วงหนึ่งนะที่ผลงานออกมาและผมฟังแล้วผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆวงนั้นมีอายุวงไม่ต่ำกว่า15 ปีวงที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นะครับก็คือวง INTRICATED ครับ วง INTRICATED เริ่มก่อตั้งเป็นรูปเป็นร่างในปี 2007 โดยเริ่มจากยาปรัชญาพดุงถิ่นแล้วก็เต้จิรเศรษฐ์แพรมงคลหลังจากนั้นเนี่ยวงก็ได้ปันบัญญวัฒน์ศรีดีมาเสริมแล้วคนสุดท้ายที่ตามมาเพื่อให้ครบทีมนะก็คือมือเบส ร่างท้วมนะครับหุ่นทรมานใจสาวดูอบอุ่นคุณโอ๊ตวสุมิตรว่องไวเมื่อรวบรวมสมาชิกครบวงแล้วนะฮะทางวงก็ปล่อยผลงานเป็น EP แรกในปี 2011 ชื่อ EP ว่า Chronofastation The Extermination of Humanity นะครับกับค่าย Six Chainsaw Production นะครับหลังจากนั้นวงก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการเล่นเป็นวงเปิดให้กับวงสาย brutal death นะฮะที่มาแสดงในบ้านเราหลายๆต่อหลายวงนะครับซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็มีการออก demo แล้วก็ซิงเกิลออกมาหลายชุดไม่ว่าจะเป็น Promo 2012 แล้วก็ EP Swallow The Undead Parasite นะฮะแล้วก็ Promo 2016 จนไปปลายปี 2016 ทางวงเนี่ยออกอัลบั้มเต็มเป็นอัลบั้มแรกเลยนะของวงชื่ออัลบั้มว่า The Vortex of Total Depravity ซึ่งเป็นผลงานที่ออกกับค่ายต่างประเทศเลยนะครับเป็นค่ายที่ออกสาย brutal death โดยเฉพาะนะฮะก็คือค่าย Permade Record ผลงานอัลบั้มนี้เนี่ยได้รับคำวิจารณ์ด้านบวกมากมายนะฮะ sound โดยรวมของอัลบั้มนี้เนี่ยเป็น brutal death ที่มีความเป็น technical brutal แล้วก็มี slam ด้วยนะครับบางเพลงผมฟังแล้วเนี่ยไปถึง progressive brutal เลยด้วยซ้ำนะครับเรียกว่าทางวงปล่อยของกันทุกตำแหน่งนะฮะโครงสร้างของเพลงซึ่งเป็นฝีมือของมือกีตาร์ เป็นคนที่สร้าง riff กีตาร์แล้วก็มีเทคนิคในการเล่นกีตาร์อันหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการดันสายการกัด pick พูดง่ายๆว่าถ้าใครชอบ brutal สไตล์ technical นะฮะอย่างวง Infected Sanity ต้องชอบวงนี้อย่างแน่นอนนะครับนอกจากมือกีตาร์ที่มีฝีมืออันโดดเด่นและฝีมือกลองนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ถ้าไปฟังดีๆเนี่ย blast beat ของกลองนี่ถือว่า โหดกระหน่ำนะครับ ไม่รู้ว่ามือกลองไปโกรธใครมา <laughs> โหดกระหน่ำได้สะใจนะครับ ไม่กล่าวถึงไม่ได้นะก็คือฝีมือการตะกุยเบสของอ้น ถือว่าสุดยอดนะครับ แล้วก็คุมจังหวะของวงได้เป็นอย่างดี ส่วนนักร้องนำนี่ถ้าคุณชอบสำลอก แบบกดต่ำสุดๆ ถึงลิ้นปี่ก็ไม่น่าปฏิเสธนะครับ หลังจากออกอัลบั้มแรกนะครับ วงก็ห่างหายไปถึง 3 ปี จนในปี 2019 วงกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับอัลบั้มเป็นอัลบั้มรวมเพลงชื่ออัลบั้ม From Extermination to Depravity เป็นการรวบรวม demo ผลงานที่ผ่านมาของวง ถือว่ารวบรวมมาอย่างครบถ้วนเลยนะครับ การออกอัลบั้มนี้เป็นเหมือนสัญญาณเตือนว่าวงกำลังจะออกอัลบั้มใหม่ตามออกมา หลังจากนั้นในปี 2021 นะฮะวงก็คลอดอัลบั้มใหม่ออกมา ชื่ออัลบั้มว่า Apocalyptic Metamorphosis ครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดอันดับแรกเลยก็คือโลโก้ของวง วงเนี่ยได้ตัดฟอนต์ชื่อวงที่เป็นธรรมดาออกนะฮะ แล้วก็แต่งฐานโลโก้เก่าให้มันคมชัดขึ้นนะครับ และสิ่งที่พิเศษที่สุดที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือการได้ artist ระดับปรมาจารย์ด้านสาย brutal โตชิฮิโร่เอกาวะนะฮะมาละเลงปกให้ ซึ่งเอกาวะเนี่ยว่างเว้นจากการวาดปกไปนานมากนะฮะ แต่ก็ทนความรบเร้าของทางวงไม่ได้นะฮะ ก็เลยกลับมาวาดให้กับทางวง โดยชุดนี้ทางวงเนี่ยใช้เวลาเตรียมงานในการทำถึง 3 ปีนะ เรียกว่าพิถีพิถันกันสุดๆนะฮะ โดยเต้เนี่ยจะเป็นคนคิด riff เพลงมาก่อน ส่วนที่เหลือก็จะมาแจมกันในห้องซ้อมนะครับ แล้วก็มาใส่เนื้อร้องกันอีกทีนึงนะ โดยกีตาร์แล้วก็กลองเนี่ยจะอัดกันที่ห้องอัด MW11 นะครับของพี่เป๋าวงมักกะโรนี ไว้ถ้าเกิดมีโอกาสนะฮะทางช่อง Tair on the rock นี่ก็จะพาไปทัวร์ที่ห้องอัดนะครับ ส่วนเบสแล้วก็ร้องเนี่ยก็จะแยกไปอัดอีกที่หนึ่งเป็นการอัดที่บ้านของสมาชิกของวง ซึ่งเท่าที่ทราบการอัดการร้องใช้เวลาเนี่ยร่วมเดือนนะครับ เรียกได้ว่าให้ได้เสียงสำลอกที่โหดที่สุดที่ทางวงต้องการ หลังจากที่ทางวง mix เสียงเสร็จแล้วนะครับ ทางวงก็ส่งงานไปทำ master ที่ West West Side Music ที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา โดยวงได้อลันดอชผู้ผ่านการ mastering นะให้วงระดับโลกมาแล้วมากมายนะครับ ที่นึกได้ก็มี Hate Eternal วง Death แล้วก็วงสาย brutal นะครับ ที่เป็นตำนานนะก็คือวง Cannibal Corpse ทำการ mix เสียงให้นะ ซึ่งงานของ Cannibal Corpse ชุดใหม่เนี่ยก็ได้อลันเนี่ยแหละครับ มา mix เสียงให้ รับประกันถึงคุณภาพเสียงที่มีมิติคมชัดทุกย่านเสียงเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดของเพลงแต่ละเพลงจะเป็นไง เดี๋ยวเราไปเจาะกันเลยครับ วงเปิดอัลบั้มด้วยเพลงแรก The Six Invisible Light of the Unobserved Heterogeneous Dimension ชื่อยาวแต่ว่าเป็น intro สั้นๆที่มี sound หลอนๆผสมเสียงสวดแบบน่ากลัวน่ากลัวนะฮะเหมือนปลุกปีศาจออกมาจากขุมนรกหลังจาก intro หลอนๆไปแล้วนะฮะวงก็เริ่มต่อด้วยเพลงซึ่งเป็นเพลงแรกนะของอัลบั้มก็คือเพลง Ruthless Domination เพลงขึ้นมาด้วยกีตาร์สับหนักๆแล้วก็เข้าท่อนบาสแบบเร่งๆจังหวะโดยมีกีตาร์ของเต้เนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนนะก่อนที่จะเข้าท่อน groove ให้โยกกันแบบเพลินๆนะฮะแล้วก็เร่งจังหวะอีกรอบนึงนะแล้วก็อัดด้วยเสียงกลองแบบหัวชนิดแบบว่า <laughs> เร็วกว่านรกส่วนเสียงร้องนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะกดต่ำลงแบบชนิดที่ว่ายังฟังรู้เรื่องอยู่นะถือว่าเป็นเพลงที่เปิดหัวอย่างเมามันเลยทีเดียวนะฮะ Impaling the Emperor เพลงนี้นี่เน้นจังหวะกระชับกระชับนะด้วยคอร์ดสับแบบบดๆหนักๆแล้วก็มีการแถมด้วยการกัด pick มาเป็นระยะระยะนะฮะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเต้มือกีตาร์เลยนะฮะเอกลักษณ์แบบนี้ดนตรี Brutal Death เอามาใช้เป็นอย่างมากนะฮะแต่ก็ยังไม่ลืมท่อนที่เป็นท่อน groove โยกๆเกือบทั้งเพลงนะเรียกว่าใครที่ชอบ slam นะครับแล้วก็ท่อน groove ก็ต้องเพลงนี้เลยเป็นเพลงที่มีช้าสลับเร็วนอกจากเสียงร้องที่กดต่ำแล้วเนี่ยปลายเสียงของปันก็ยังมีการโหนเสียงด้วยนะใครที่ชอบ brutal แบบ slam นะผมว่าน่าจะชอบเพลงนี้กันทุกคนนะ An Experimentation of Genocide เพลงนี้ปันเนี่ยโชว์การร้องที่หลากหลายมากขึ้นนะมีทั้งการร้องแบบ guttural แล้วก็ขี้เกียจ guttural ก็ไม่แน่ใจว่าน้องปันนี่ร้องคนเดียวหรือเปล่าหรือว่ามีนักร้องรับเชิญมาร้องด้วยเพราะว่าดูจากเครดิตแล้วรู้สึกว่าจะมีนักร้องรับเชิญด้วยนะฮะในอัลบั้มนี้ในส่วนของกีตาร์นี่ก็ไม่ต้องห่วงก็ปันแบบเร็วนะฮะผสมเสียงกัด pick เป็นระยะระยะซึ่งไอเสียงกัด pick เนี่ยผมว่ามันเพิ่มเสน่ห์นะให้กับตัวเพลงนะมากขึ้นมาหลายเท่าเลยก่อนที่จะมีการอัด groove slam เข้ามานะเพื่อเบรกความเร็วนะแล้วก็เร่งอีกรอบนึงต้องยอมรับว่าเสียงกีตาร์ที่นี่ออกมานี่ถือว่าสุดยอดนะแล้วก็คมชัดมากใครที่อยากจะทำความรู้จักว่าดนตรี Brutal Death เป็นยังไงนะผมว่าเพลงนี้เนี่ยมีทุกอย่างที่ดนตรี Brutal Death นี่ต้องมีเลยนะครับ Interdimensional Being เพลงนี้เป็นเพลงบรรเลงสไตล์ brutal นะครับซึ่งหาฟังยากผมว่าเท่าที่ผมฟัง brutal มานะไม่ค่อยจะเจอเพลงบรรเลงที่เป็น brutal นะครับและที่สำคัญก็คือเพลงนี้ติดกลิ่นของ old school death เข้ามาด้วยนะครับโดยสมัยกีตาร์มีการใส่สไตล์ Satanic Death เข้ามาซึ่งถ้าเกิดว่า ใครที่เคยฟัง Morbid Angel หรือว่า Hate Eternal น่าจะเพิ่งคุ้นกับสำเนียงแบบนี้ ซึ่งผมว่ามันแปลกใหม่ดีนะ เพราะว่าไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะที่ว่าดนตรี brutal เนี่ยจะใส่ความเป็น old school death เข้ามา มันมีอยู่ท่อนหนึ่งนะที่ผมชอบมากเลย คือเล่น slam โยกแบบช้าๆนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นใส่ satanic เข้ามานะครับ โอ้โห แจ่มมากเพลงนี้นะครับ พอหลังจากเพลงนี้แล้วนะ ต่อด้วยเพลง Iniquitas Creator เพลงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเพลงเหมือนกับต่อจากเพลงที่แล้วนะฮะ มันเป็นเพลงสุดท้ายของอัลบั้ม รู้สึกว่าผมเนี่ยจะชอบเพลงนี้มากเป็นพิเศษ เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยเปิดหัวมาด้วยกีตาร์ที่สำเนียงเป็น satanic ฮะ แล้วก็เร่ง speed ชนิดที่ว่า 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ แล้วก็แทรกด้วยเสียงกัด pick ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของคุณเต้เข้ามานะ ส่วนเบสกลองนี่ก็ควบกันไม่หยุด แล้วก็เบรกด้วยกีตาร์ที่ติดสำเนียง old school death เข้ามาอีก ซึ่งแสดงถึงทักษะฝีมือของนักดนตรีที่มาร่วมงานกันอย่างเข้าขานะฮะ แล้วก็น่าจะฟังดนตรีกันมาอย่างโชกโชนนะครับถึงแบบออกมาได้กลมกล่อมนะครับ คือมันมีทั้ง groove ให้โยกแบบ slam นะฮะ แล้วก็มีการเร่งจังหวะเป็น technical แล้วก็เสียงร้องนี่ไม่ต้องห่วง กดต่ำยันกระเพาะ ส่วนมือกลองนี่ก็โอ้โหโชว์ข้อมือแบบแข็งแกร่งมากนะครับ แล้วก็ฝีเท้านี่ผมว่า3กระเดื่องก็ ตีได้นะ คือพอฟังเพลงนี้จบผมเนี่ยอยากจะกลับมาฟังอีกรอบนึงเลยนะ เพราะว่ามันมีความกลมกล่อมมากนะ ดนตรีที่ใส่มาเนี่ยหลากหลายมาก อันนี้ต้องชื่นชมการ mix ที่ดี แล้วก็ยิ่งไปอยู่ในมือคนที่ทำ mastering ระดับเทพ ซึ่งผมว่าก็เข้าใจดนตรีด้านนี้เป็นอย่างดีนะ เลยทำออกมาให้มันมีชั้นเชิงแล้วก็น่าฟังเป็นอย่างมาก เพราะว่าเพลงแบบนี้ถ้าเกิดว่าไปอยู่ในมือคนทำ master ที่ไม่เจ๋งจริงนะ จะเอามาจะออกมาแบบตีกันมั่วเลย แต่ว่าอันนี้แบบไปผ่านสตูดิโอที่ดีแล้วก็ technical ที่เจ๋งนะครับ มันก็เลยออกมาดีแล้วก็น่าฟัง ส่วนเพลงอื่นนะฮะคงต้องให้เพื่อนๆไปหาฟังกันเองนะครับ ถ้ามารีวิวทั้ง 10 เพลงเนี่ยเดี๋ยวมันจะกินเวลามากเกินไปนะครับ ครับ ใครชอบเพลงไหนที่แตกต่างจากผมนะฮะก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับ ส่วนผมเนี่ยสำหรับอัลบั้มนี้นะผมให้ 10 เต็ม 10 เลยครับ ถือว่าเป็นอัลบั้มที่ดีของปี 2021 เลยครับ จะสังเกตได้ว่าอัลบั้มชุดนี้ของวง INTRICATED พัฒนาไปกว่าชุดที่แล้วเยอะมากนะครับ เพราะว่าก็อย่างที่บอกฮะมีการเอา Old School Death นะเข้ามาผสมกับความเป็น brutal นะครับ ซึ่งสร้างความแปลกใหม่ให้กับแนวเพลง brutal ให้มีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับสำหรับผมแล้วนะครับ ความคิดผมเนี่ยผมว่าอัลบั้มชุดนี้เนี่ย แบบดีมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับราคานะกับคุณภาพที่ได้มาเนี่ยถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังลังเลนะก็สามารถไปหาฟังได้ใน YouTube ตอนนี้ทางวงเนี่ยปล่อยออกมาน่าจะ 3 เพลงแล้วนะฮะที่เป็น เพลงตัวอย่างให้ลองฟังนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆฟังแล้วชอบนะฮะอยากจะสะสมเป็นคอลเลคชันส่วนตัว ซึ่งผมคิดว่าคุ้มก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ที่เพจของวง INTRICATED นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ยังไงก็ฝากอุดหนุนแล้วก็ติดตามวง INTRICATED ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่อง Tair on the rock ต้องขอกล่าวคำว่าลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันครับ